อยู่สันโดษกับป่าเขาลำเนาไพร ชีวิตน้าหมูพงษ์เทพไม่ชอบเข้าสังคมต้องขายบ้านรถรักษาตัวเอง ถือเป็นศิลปินเพื่อชีวิตระดับตำนานของประเทศไทยที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆ สำหรับหมูพงษ์เทพกระโดนชำนาญ ย้อนกลับไปน้าหมูพงษ์เทพกระโดนชำนาญเข้าวงการมาได้ยังไง ก่อนที่จะได้มาอยู่ตรงนี้ คือผมได้เรียนศิลปะที่เรียนไม่ได้สอบได้นะครับ คือเขารับ สามสิบ คน แต่คนมาสมัคร ยี่สิบแปด คนเลยได้ คือเรียนไปเราเขียนรูปก็ไม่เก่ง ครูก็บอกว่าหมู ครูว่าหมูจบเลยนะ ไม่ต้องเรียนแล้วไปทำงานเถอะ เราก็เดินออกจากโรงเรียนไปด่านเกวียน ไปทำเตาไปปั้นนกฮูกปั้นโอ่ง เข้าวงการคือผมมาอยู่ด่านเกวียนปั้นโอ่งปั้นไหไปวันหนึ่ง งาเขาตั้งวงคาราวาน แล้วเขามีเพลงเพลงหนึ่ง เพลงนกสีเหลือง เพลงนี้ต้องประกอบด้วยขลุ่ย เขาไปเล่นที่โคราช เขาก็ถามเพื่อนๆเขาว่ามีเพื่อนที่เป่าขลุ่ยเป็นไหม เพื่อนก็บอกว่าหมูไง ชอบเป่าขลุ่ยมีขลุ่ยเต็มบ้านเลย ก็ไปรับผมที่ด่านเกวียน ไปเป่าขลุ่ยที่โรงภาพยนตร์ลาสเวกัสโดยเจ้าตัวระบุว่าชีวิตนักดนตรีของตนเองก็ไม่ต่างอะไรไปจากคนธรรพ์ที่นั่งอยู่บนเมฆ เมื่อเมฆลอยไปทางไหนก็ต้องลอยไปทางนั้นนั่นเอง ชีวิตมันสิ้นกับการต้องเข้าไปอยู่ในวิถีชีวิตของทุกอนูที่เราเดินทางไปตามวิถีของนักร้อง นักดนตรีที่พเนจร จนวันหนึ่งเกิดอาการที่ร่างกายไม่ไหวแล้ว เล่นๆอยู่ก็ฟุบ คงจะเป็นโชคดีกับโชคร้ายร่วมกัน เพราะว่าหมอคนนั้นเป็นรุ่นน้องที่เรียนโรงเรียนเดียวกัน เขาก็บอกว่าพี่ไม่ต้องคิดมากหรอก ผมว่าร่างกายพี่ข้างในมันมีปัญหามากแล้ว ขายบ้าน ขายมอเตอร์ไซค์ ขายม้า ขายทอง แต่ก็ยังไม่พอกับค่ารักษา ผมนอนในโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ ที่มีเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดในเอเชีย แต่ต้องเปลืองมาก ผมขายบ้านไปหลังหนึ่ง ขายรถไปสองคัน ขายมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ไปคันหนึ่ง ขายม้าอีกสองตัวไม่พอ ยืมเพื่อนอีกก้อนหนึ่ง มีทองอยู่ยี่สิบบาท ก็ขายทุกอย่างหมด แล้วก็รักษาแล้ว ก็ทำทุกอย่างให้มันกลับมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เท่าไหร่ไม่เกี่ยง ขอมาพูดถึงเรื่องความรักของน้าหมูกันบ้าง ย้อนกลับไป พอพูดถึงความรักครั้งแรกที่เห็นมันเป็นดวงขึ้นมาไหม ผู้หญิงที่เขาชอบผมเขาเป็นผู้นำวัยรุ่น เป็นคล้ายๆแกนนำของกลุ่มวัยรุ่น เขาเอายาเส้นมายื่นให้ผม เขาเป็นผู้หญิงที่สวยมากหัวเทิงเพราะว่าเขาเป๊ะ ผมก็บอกว่าเราแต่งงานกันไม่ได้หรอก เพราะว่าผมเป็นคนที่ราบ เขาเป็นคนบนภู เพราะผมขึ้นไปไม่ได้เพราะภูมันสูง คุณก็ลงมาไม่ได้เพราะว่าห้วยมันลึก เป็นความรักครั้งแรกบนเขา เราก็รู้สึกประทับใจเขา เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนที่ดีมากแล้วก็แข็งแรง ปกป้องเราได้ เขาขอเราแต่งงานด้วย